สวัสดีครับ โอเค สวยตัวนี้ อัปเดตสินค้ากันนะครับผมพอดีวันนี้ไม่ได้ลงให้เลยไม่ว่างนะครับผมวันนี้ไปงานโรงเรียนของลูกพอดีปิดเทอมพอดีโอเคผมมี Paramount เหมือนเดิมครับผมทรง จัมโบ้42 นิ้ว อัปเดตสินค้ากันหน่อยตอนนี้สี Sunburst ไม่เหลือแล้วนะ นี่ ตัวที่อยู่ด้านหลังผมสี Sunburst ไม่เหลือ จัมโบ้ที่ผมไปเหมามางานเหมามาตัวละ 2,000 ย้ำเลยนะว่าตัวละ 2,000 แล้วก็มีภาคไฟฟ้ามี tuner ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผม ผมเหมามาล่าสุดอ่ะ30 กว่าตัวนะครับผมตอนนี้สี Sunburst น่าจะประมาณ12 ตัวเกลี้ยงเลยหมดแล้วนะเหลือสีดำสีดำน่าจะเหลืออยู่ประมาณ8ตัวนะครับผมแล้วก็สีไม้ อีกประมาณ12ตัวนะครับผมสี Sunburst ไม่ต้องหานะสี Sunburst หมดแล้วนะโอเคอันนี้เรามาอัปเดตสินค้ากันผมมีสีดำสวยๆมาฝากราคา 2,000 เป็นใครใครก็ซื้อผมเองก็ซื้อนะครับผม เหมามาทั้งหมดอ่ะมัน3ล็อตล็อตนี้คือล็อตที่3ล็อตสุดท้ายแล้วนะครับผมใครพลาดเสียดายมากราคานี้ น้อยมากที่จะมี นานมากที่มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมก็ 2-3 ปีอ่ะมีครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะตัวนี้สีดำผมจะติด pickguard ประมาณ 5-6 ตัวที่ผมติด pickguard ตัวนี้ไว้ให้แล้วนะครับผมจริงๆ pickguard มันก็แกะออกได้ เราสามารถเลือก pickguard ได้อย่างใครอยากได้ pickguard ตัวนี้ก็ได้หรือว่าใครอยากได้ pickguard ตัวนี้ก็ได้นะครับผม แต่ว่าผมว่า pickguard ที่ผมติดไปให้แบบนี้คือสวยมากแล้วนะครับผมแต่แล้วแต่คนชอบนะครับโอเค สีดำเหลืออยู่ประมาณ8ตัวนะครับผม7หรือ8ตัวนี้แหละผมจำไม่ผิดละโอเคคุณภาพเสียงถือโอเคเลยที่ผมเล่นไปเมื่อกี้เสียงที่ผมเล่นผ่านเมื่อกี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอม เสียงดีมาก กีตาร์ตัวนี้มันไม่ใช่ว่าเกรดกีตาร์ของ กีตาร์เกรดตัวละ 2,000 ไม่ใช่วะอันนี้มันคืองานเหมานะครับผมหมดแล้วก็คือหมดเลยเกรดรุ่นนี้เขาขายกันอยู่ 3 กว่าไอ้4 กว่าบนห้างนะครับผมอันนี้คือเป็นงานเหมาย้ำเลยว่าเป็นงานเหมานะครับผม อันนี้เป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอม เดี๋ยวผมปิดแอมก่อนแป๊บนึง ลืมปิดไอ้นี่ อันนี้ปิดแอมแล้วนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกีตาร์เปล่าๆกันดู อันนี้คือเสียงกีตาร์เปล่าๆ โอเค tuner ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลย โอเคอยู่ที่ประมาณนี้ จัมโบ้ขนาด 42 นิ้ว สวย สีดำเหลือ 8 สีไม้เหลือ 12 คือจริงๆกีตาร์อยู่กับผมอะ 30-40 ตัวเต็มที่ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับผม อย่างล็อตที่ผ่านมา คือราคาเนี้ย 2,000 เป็นใครใครก็ซื้อ <laughs> เป็นผมผมก็ซื้อเหมือนกันนะครับผม สินค้าทยอยออกเรื่อยๆ ค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ 180 เหมือนเดิม แบบโอนเต็มนะ ถ้าแบบเก็บปลายทางอยู่ที่ 250 กรณีที่เก็บปลายทางขออนุญาตเก็บมัดจำเหมือนเดิมครับผม มัดจำแต่ค่าส่ง 250 บาท ถ้าใครกลัวโดนโกง ปล่อยผ่านได้เลยนะครับผมให้สำหรับคนที่เขาพร้อมโอนเต็มกับพร้อมมัดจำนะครับผม ที่เหลือก็จ่ายปลายทางได้เลย สนใจพร้อมสั่งซื้อทักแชทส่วนตัวได้เลยนะครับผม หรือว่าถ้าใครเจอใน YouTube ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ สินค้าทุกตัวที่ลดราคาเซลล์ ผมให้สำหรับท่านที่พร้อมเท่านั้นนะครับ สวยเลยตัวนี้ใครได้ไปคุ้มมากบอกไว้ก่อนจัมโบ้นะครับผม 42 นิ้ว โอเคขอบคุณมากครับ